คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดที่ไม่เหมาะสม และอาจมีภาพความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บางคำพูดไม่ควรเอามาเป็นเยี่ยงอย่าง และโปรดหลีกเลี่ยงการพิมพ์หรือพาดพิงคนอื่นในทางเสียหายนะคะ
ไม่มีคำว่าไม่ไหววันเนี้ยกูขอแค่มึงชุบเพื่อนให้กูแค่นั้นอ่ะ
บอกเลยกูจะไม่อุ้มกูจะไปเป็นทับหน้ากับเพื่อนกูอันเนี้ยกูขอเป็น
ไม่
ไปแล้วนะ
ไปแล้วไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลย
ไปไปค่อยๆไป อย่าชนกัน
ไม่ได้จอดดิ
กูขึ้นเขานะกูขึ้นเขาให้
มาอยู่กันเยอะไหมบอส
ดับ
อ่ะแล้วมึงจะเดี่ยวกับกูเมื่อไหร่เชี่ยไอ้ควาย
ตัวหลุดตัวหลุดตรงนี้ก่อนตัวหลุดตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งบุกบ้านอย่าเพิ่งบุกบ้าน
ตัวหลุดก่อน
มาก่อนกลับมาก่อน
เยอะไม่ต้องมาเยอะ
พี่เอาพี่เอาพี่เอา
พอแล้วตัวหลุดตรงนี้พอแล้ว
หน้าบ้านนะพี่อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านนะ
บ้านกันหน่อย
ไปเลยไปเลยไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ไปเลยที่เหลือหน้าบ้านที่เหลือหน้าบ้าน
มาพี่
ให้อยู่กูเรา
ตกตัวนึงหน้าบ้านตกตัว
มันเริ่มไม่รอดจากบ้าน
ไปคานได้คานได้คานได้คานฟ้า
รอรอรอหน้าบ้านมัน
คานฟ้าเขาตกเขาตกหน้าบ้านเห็นปะ
รอหน้าบ้านมันรอหน้าบ้านมันอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
แท็กจะดับแท็กจะดับ
ไม่ต้องขึ้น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 
เข้าบ้านเขาไปแล้ว
ชนออก
ไปวางระเบิดคนนึงไป
ไป ไปออยไทยคานฟ้าก่อนเนี่ยมันหลุดออกมา
ไปวาง
ระเบิดไปวางระเบิดคนนึงเดี๋ยวเล่นให้เลยคานฟ้า
เดี๋ยวมึงจับไอ้เหี้ยไม่ต้องไปเหี้ยไม่ต้องไปมึง
ระเบิดให้หน่อยระเบิดให้หน่อย
เหี้ยมึงปล่อยน้องไม่เล่นไปปล่อยน้องไม่เล่นไปเราโฟกัสทำหน้ามึงอย่าให้มันหลุดมานะไทยคานคันนั้นนะมึงจับมันให้ได้นะ
โอเคโอเคบัมอยู่บัมอยู่
ชนแล้วไม่ต้องชนแล้ว
มั่วนะของไม่มั่วนะคุยกันนะคุยกันนะ
แล้วแล้วยิงเลยยิงยิงยิงมายิง
ดับแล้ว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 มันต้องลง
ยิงมันลงมายิงมันลงมา
เอาเอามาเชไปเล่นให้ไว้เล่นนะ
ไปชนมันวะ
สิบห้านะยังห่อไม่ได้นะ
มันดับแล้วมันดับแล้ว
รถมันดับแล้วรถมันดับแล้ว
ห่อไม่ได้ยังห่อไม่ได้เดี๋ยวกูเฝ้าศพตรงนี้ไว้ให้
ประตูใหญ่ไม่ไม่ใครระเบิดอ่ะ
รถใหญ่มันแล้วแต่บ้านมันกินยากัน
ระเบิดไม่ได้
กลับบ้าน
มันวางไม่ได้พี่
รีบไปวางต่อ
บ้านได้หมดดิไปเล่นหน้าบ้านได้หมด
มันวิ่งมากลับบ้านเห็นปะน่ะ
หลังคาบ้านมันนะพี่
เอ๊ะลงไปรอเลย
ตัวนอกก่อนเอาตัวนอกก่อนนะเอาตัวนอกก่อนนะ
ตัวนอกก่อนไหน
เลสเห็นปะค่อยค่อยค่อยเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
แยกเล่นเยอะนะอย่าแยกเล่นเยอะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เอามีลุมมีลุมมีลุม
ข้างหน้าตาแล้วข้างหน้าตาแล้ว
บ้านกิจการตัวบ้านกิจการ
ยังห่อไม่ได้นะยังห่อไม่ได้
อย่าออกออกมาอย่าให้มันยิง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 
มันไม่ถึงหรอกปืนมันไม่ถึง
มันต้องไป
ซ่อมไป
มันซ่อมนะ
ซ่อมไปมันซ่อมไป ไม่ครบเลยไปก็เสีย
รอตำรวจถึงอ่ะ
มีอะไรจะบอก
ทำไมประตูประตูใหญ่ไม่ได้หรอประตูใหญ่ระเบิดไม่ได้
ตัวใหญ่ระเบิดไม่ได้พี่อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ว่าว่าพี่นั่งมากับเยี่ยพี่นั่งมากับเยี่ยทำไม
เหินขึ้นเหินขึ้นชั้นสามไปได้ปะเหินขึ้นชั้นสามไหม
อย่าอย่า
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงลงไม่ได้
ต้องรอให้ประตูระเบิดก่อนเว้ยเพื่อจะได้เข้าช่วยได้เจมส์ต้องรอประตูระเบิดก่อน
ประตูใหญ่มันระเบิดไม่ได้เท่ากับเราเข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจเจรอเยี่ยวขึ้นแล้วมานั่งหลังนะ
เอ
เยี่ยวขึ้นเลย
ไปปาดดิไปปาดวิ่งไปปาดอ่ะวิ่ง
ตู้มันเปิดยืนนะเว้ย
เพื่อน เพื่อนมันตายข้างนอกคน
บ้านนะบ้านระวังนะพี่เพื่อนมันซ้อน
ผมเห็นตัวหน้าบ้าน
ครบแล้ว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 
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วพี่
ครบแล้วครบ
มาเลย
ตัวนอกบ้านดิ
เอาดิ
วางระเบิดไม่ได้ดิ
ห่ออีกตัวนอก
ใครออกไปข้างนอกอ่ะ
กินยากันกินยากัน
รอระเบิดแล้ววิ่งเข้า
แปะประตูใหญ่เลย
รอเข้าแปะไม่ได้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 ไปแปะแปะไม่ได้
ใครมียากันสองขวดบ้างอ่ะขอยากันขวดนึงดิ
รอรอต้องเข้าประตูเล็กอย่างเดียวต้องเข้าประตูเล็กอย่างเดียว
งั้นรอเข้าประตูเล็กมามา
รอเข้ารอเข้ารอรอรอลง
มารอมารอมารอลงมาหน่อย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 ห้าวิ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 รอมาหน้าบ้านเร็ว
เข้าไปนะไม่ต้องกลัวตายชุบเพื่อนด้วย
เข้าพร้อมกัน
ไม่ต้องกลัวตายดันเข้าไปดันเข้าไปชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ดันมาพี่ดันมาดันมาดันมา
ซื้อบ้าน
เก็บดอกให้หมดดี
จ่อไอ้เหี้ย
บ้านเยอะเฮ้ยโกโทษมาเนาะ
ตาย
เหี้ยตาย
ล้ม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 เล็กล้มเล็กล้มเล็กล้มเล็กไม่ตายเล็กล้มเล็กล้มเล็กล้มเล็กไม่ตายเล็กล้มเล็กไม่ตายเล็กล้มเล็กไม่ตาย ล้มไม่ตายเล็กล้มไม่ตายเล็กล้ม
มีตามมันให้หมดดิ
กูอะไรอ่ะ
แล้วเอเลนแล้วเอเลนไม่ไหวพี่น้องเอเลนไม่ไหวเอเลนไม่ไหวแล้วเอเลนไม่ไหวแล้ว
ไอ้ควาย
เอเลนร้องดิเอเลนร้องดิ
เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
ดิ้นดิดิ้นดิ
ร้องร้องงานเหี้ยอะไรตายไปดิตายไปดิตาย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 ไปดิตายตาย
ยังโง่ไอ้ควาย
โง่แล้ว
แกกระจอกไอ้เหี้ย
หอกได้นะ ตอนนี้หอกได้นะเยอะละเยอะละ
ไม่ไม่ไม่
บูเจบูเจกับมอบูเจ
ตายตายตาย
สวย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 เฮ้ยห่อห่อห่อ
เฮ้ยประตู
ควาย
ประตูออกไม่ได้
ไม่มีฮาคิอ่ะเราทยอยห่อไปเลย
พี่ได้
เพื่อนพี่พี่ พี่ยืนนิ่งทำไมอ่ะพี่
วางระเบิดคน
ตายอีกตาย
ประตูระเบิดไม่ได้
วางเปิดประตูหน่อยวางเปิดประตูหน่อยวางเปิดประตูหน่อย
โฟกัสรถตัวเอง
สวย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 รอเตรียมเตรียมเตรียมพี่
ออกแล้วนะประตูใหญ่จะเปิด
ออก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 ผมออกพี่ ออกไป
ไม่ไอเยอุ้มให้ให้เยไปอุ้มให้เยไปอุ้ม
เอาไปให้เลย
พี่รักขึ้นมาพี่รักขึ้นมา
ไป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 ยิง
ไปเลยไปเลย
ไปเลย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 ออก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 ไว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 
ไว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 
ชิวจัดพวกโง่
ยิงตำรวจ
เร็ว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 
ยิงตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจ
มันลงมามันลงมามันลงมาแม่งลงมาแม่งลงมาแม่งลงมา แม่งลงมาแม่งลงมาแม่งลงมาโหลแม่งลงมา
ไปเลยลุงเจมส์ตำรวจมา
ไอไอเจขึ้นไอเยขึ้นมาก่อน
ใครใครเจ๊ดุ้งมาออกไป
เดี๋ยวพี่มันยิงไป
ตีอ่ะรอเองตีอ่ะรอเอง เฮ้ยเจ๊ดุ้งยังมีอยู่นะเว้ยในบ้านอ่ะ
แต่กูอยากหาที่ซ่อม
ไม่แล้วทำไมไม่กินยากัน
ไม่ไม่ใครใครใครยังไม่มีศพอ่ะมึงไปช่วยในบ้านก่อนดิ
แตกว่ะ
ใครไม่มีศพไปช่วยในบ้านก่อน
ออกออกออกมาแล้วหาที่ซ่อมพี่ คนที่เราแตก
ไม่ในบ้านทำไมในบ้านมีอะไรพี่
ในบ้านมีมันอีก
มีมันอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในบ้านเป็นไรในบ้านดูแล้วพี่ในบ้านดูอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านดูอยู่พี่
แป๊กออกไปแล้วใช่ปะ
ไปส่งกูละไปส่งกูที่เบิร์ก
โอ้โหออกนี้ออกนี้ออกนี้
ที่บ้าน
มาที่บ้านใช่ไหม
ในบ้านมันจะเคลียร์แล้วนะ
ยังสองคน
มีบนบ้านมันมีบนบ้านปล่อยได้เลยนะกูคิดว่าบนบ้านอะ
อ๋อสี่สี่เก้าสี่แปดสี่เก้าพัน
เก้าประมาณนั้น
แต่เจ๊เปิดให้
สี่เก้าเลยตีไปสี่เก้าเลย
ตัวห้าสิบเลย
ตรงไหนกระจายกันด้วย
เริ่มเออประมาณสองทุ่มสามห้านะ
ใจเย็น มึงทงซะเอวกูเค้กเลยเอาเวงเอวกูยอกเลยมึงทงซะ
อาจารย์มีข้าวไหม
ครับมีครับ
ยาการยังมีใช่ไหม
ยากันมีอยู่ยากันมีอยู่
อยู่
โอ้โหเหี้ยตำรวจห้าคันตรงพีที่เหมือง
ที่ไหนเหมืองใช่ไหม
ไปกรุ๊ปใหญ่ไปเหมืองกรุ๊ปใหญ่ไปเหมือง
ไปเหมืองหน่อยไปเจอเหมืองเลยไปเจอเหมืองเลยไปรอเอามันต่อรอตำรวจส่ง
แต่ เกมแน่นะเดี๋ยวรอรอรอตำรวจเอาไปส่งอ่าหน้าคุกเลย
เจชุบให้ผมหน่อยได้ไหม
เจไม่มีปืน
ผมมีผมมี
เอ๊ะ
พี่พี่ไปสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุบนะผมไปห่อห่อก่อนพี่มีห่อปะ
มีครับ
มีใช่ไหม
แป๊บนึงนะดูก่อน
มีไหมผมได้ไปเอา
มีมีเข้ามา
พี่พี่เลยพี่เลย โอ้ยเพิ่งเหอะ
สับเลย
ตายเหี้ย ตัวตัวตัวประสาทเลยตัวเหี้ยน่ะ พี่เจมีกล่องซ่อมไหมเรียกอะไรพี่เรียกอะไร เรียกอะไรครับ
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเต็มเหรอ
เต็มเต็มดิเจดูบอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรพี่
ตัวเราไม่พอนะ
อ้าวมันสิบห้าตั้งแต่ตอนไหน
ไม่เอาไปทิ้งไว้ก็ได้ช่างมันเถอะ
เอาไปทิ้งไว้
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ไอ้ ทำไรหนุ่มกดใจก็เยอะๆดิ
นาทีอันนี้ศพนี้ใช่ป่ะ
พอใหม่แล้ว
ชัวร์ใช่ไหม
ออกใหม่แล้วใช่ไหมโอเคโอเคพี่
มันตำรวจมันออกเวรอีกแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ใช่มาเที่ยว
อุ้มยังอุ้มอยู่เลยครับ
ใครนำใครน
หนูสิ
ำเฮ้ยนำเยอะไหม
เจ็ดสองแต่ว่าอุ้มอยู่ประมาณสิบสิบเคสได้มั้งครับ
อ๋ออ๋อ เล่นกี่ใบอ่ะ
สามสิบครับ
สู้ๆครับสู้ๆไอพิงค์อยู่ไหมอะไอพิงค์อยู่ไหม
ขอบคุณ ครับ อุ้มอยู่
สภาพเป็นไงมันอุ้มคนอื่นด้วยเหรอ
เออพี่พิงก็อุ้มเก่งอยู่นะถึงแม้ว่าพี่พิงจะชอบหัวโดนไม้ก็เหอะ แต่หนูบอกให้พี่คือพี่ไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูบอกให้ว่าพี่ไว้มาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าไอพิงอุ้มคนเอ๋อด้วยเหรอไอ้โง่โอเคปะ
สวยๆอย่างนี้เลยถูกต้องถูกต้อง
ได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
เจอกันครับสู้ๆครับสู้
ขอบคุณครับ พี่พีพี่ไว้มาหาหน้าบ้าน พี่ไว้ถามว่ามึงอุ้มคนเอ๋อด้วยเหรอไอพิงไอ้โง่พี่ไว้มาหาเมื่อกี้หน้าบ้านเลย
โอ้โห
เจคนนั้นยังนอนอยู่เลยอ่ะที่ซันเอาไปทิ้งอ่ะ
นอนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ตรงนู่นอ่ะวิ่งไปดูมาอยู่ตรงชายหาดอ่ะ
เขานอนเป็นหอหรือนอนเป็นอะไรอ่ะ
นอนเป็นหอ
หอเหลืองเหรอ
ใช่
ลงไปซ่อมรถมา
ไม่น่ายิงเลยจะยิง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
โทษพี่ถอยไปชนพอดี
เอาห่อก่อน
พี่พี่กิฟให้พี่กิฟให้พี่กิฟให้แลนแลนแลน
พี่ทีเอาศพมาไหมพี่ทีจะยิงเหรอ
ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
ให้พี่ทีเอาศพมาเดี๋ยวเจถือให้ก่อน
ห้าเจ็ดศูนย์
ได้เลยมันเหลือไม่นานอ่ะเกมเนี่ยเหลือต่ำกว่าสิบแล้วมั้ง
พี่ยิงนะ
ได้หนูพี่ยิงให้
มาพี่ที
เลียวคิงอันเดอร์บัน
เริ่มเออแล้วนะ เอาอะไรจ๊ะ
เอากล่องซ่อมขอข้าวด้วยก็ได้นะขอข้าวด้วยก็ดี
เลข
หนึ่งศูนย์แปดเก้า
มีอาการไหม
thank you แจ็คกันมีแล้วครับมีมีขวดนึง
ของใครวะน่ะ
เจเจศพอยู่ในไอ้นี่นะในห้องน้ำนะบอกไว้ก่อนเผื่อพี่ตาย
โอเค
ยิงให้มึงเล่นเลยนี่ใครไอ้ปีเตอร์เหรอ
ใช่ใช่ประตูประตูปิดยังครับโอเค
ล็อกแล้วเตอร์ตีไปก่อนทีนึงล้มยังไม่ตายนะเตอร์
ตายแล้ว
ให้เรื่อยๆนะ
ตายแล้ว
ตายตายตาย
ตายแล้วน้อง
ตายมีห่อไหมครับมีห่อไหม
พี่
มีมี
เจมีเจเจห่อให้เลย
โอเคครับห่อให้หน่อยครับ
ของใครมั่งเนี่ย
หายแล้วเหรอ หายแล้วศพกูหายแล้วจ้า ไปข้างบน ศพพี่หายแล้วนะ
โอเค ข้างบ้านยังไม่หายนะพี่ทีมีข้างบ้านอีกศพนึงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะแบบว่า ทิ้งไว้ในห้องน้ำไงก็เลยไม่รู้ว่าใครเอ๋อแต่รู้ว่าศพไม่มีแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เจเล่นเลยเจเล่นเลย เลียวคิงอันเดอร์บันลัง
ได้ไหม
ตัดอยู่ไกล อะไรจะเอาเชเอาฉลามทู่ๆจะมาแทงกูเหรอเฮ้ยคิดดีๆเฮ้ยไอโก้รอลุมมันเลยถ้าถ้าเขาไม่ตายลุมเลย เออ
โอเค
มีออกปะ
จะเอาฉลามทู่ๆมาแทงกูไอ้สัตว์เนีย
โอเค
อะไร
พี่ทีพี่ทีมีข้างบ้านอีกศพหนึ่งครับพี่ที
อะไรเอ่ย
มีข้างบ้านอีกศพหนึ่งอ่ะ
ข้างบ้าน
ใช่
จะไหนไหนอ่ะ
ถามพี่ข้าวเจ้าอยู่ตรงไหนแล้วไปกับพี่ข้าวเจ้าก็ได้เดี๋ยวเจ๊ไปด้วยปะ เอารถไปล็อกรถด้วยเผื่อพี่ทีได้อุ้มต่อพี่เจ้าพี่เจ้าไปกับพี่ทีหน่อยครับเดี๋ยวพี่ทีไปยิงให้พี่ทีมีปืน
เอาใครอ่ะ
ไปกับพี่ทีไปกับพี่ทีไอ้ข้างบ้านอ่ะ
เออไปหรือยังไม่รู้นะ
วาย
ไอ้ชุบใหม่ไม่ได้ดิมันสิบห้าแล้วอ่ะ อ๋อเปไปอย่างเนี้ยใช่ปะ ผมไม่รู้
ขอเปไปเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูโดนอีก
ขอเปไปเลยอุ้มไปเลยเดี๋ยวสิบหกให้มาห่อใหม่ อุ้มโลด มีเคสของพี่ซานอุ้มเปอยู่นะเปลี่ยนห่อไม่ได้ครับเพราะว่าสิบห้าตำรวจ
ตอน
ตีมาเลยค่ะตีมาดิ
อุ้มมาสิบหกใช่ไหม
ใช่ตอนอุ้มมาสิบหก
ถือไว้เรื่อยๆรอจนกว่า
สิบหกได้ได้
ได้เออไอ้หนู
ไม่อันนี้ตัวป่วนด้วย
สิบหกแล้วนี่สิบหกแล้วนี่
สิบหกแล้วค่ะกลับรีบกลับไปค่ะ
ขอปืนหน่อยพี่ทีขอปืนหน่อย
ได้ได้ได้
เอามามาเดี๋ยวเจดูให้
พี่กลับไปพี่กลับไป
พี่นาเจฝากหน่อยนะเจต้องเฝ้าประตู
โอเคเปลี่ยนหอหรือยังยังใช่ปะ
ยังครับยัง
ไหนอยู่ข้างบนเนาะ
น่าจะข้างบนครับ
แต่อย่างหนึ่ง ถ้าสมมติมันจบอ่ะเอาให้เวลาแม่งน้อยๆอ่ะ
เองเพื่อนยากหน่อยอย่าแซงกูยากหน่อย
เคสล่าสุดจะไม่จบเลยสองเคส
ที่อุ้มอยู่ให้ลงมาเลยไหมพี่
ไอแฟนหายปะ
ผมบังผมบังเขาไว้เมื่อกี้ผมบังเขาไว้ผมไม่ได้บังนะ
เอ้ยไอเบียร์ไปด้วยดิรอด้วยดิ
อะไรนะ
ตอนตลอหน้าบ้านเมื่อกี้ผมผมไม่นี่นะพี่ผม
บ้าง
หน้าบ้านลงได้ปะ
เจคนแมนเจล็อกพอดีเลย
เยอะที่สุดเลยครับ เราจะได้เออแน่นอนสบาย
ตอนนี้เขา
ตำรวจบุกบ้านนะคะตำรวจมาบ้านนะ
น้อยกว่าเราจำนวนหนึ่งอ่ะ
เขา
ตำรวจชนกูเข้านั่นเลยสามชนิด
เทสลาเขาใคร
มาเดี๋ยวไปพาว
เทสลาใครบนเขา ล่าขาวอ่ะ
ที่โรงพยาบาลเหมือนจะมีไอ้แฟนเนี่ยไอ้เจ๊อยู่กูไปดูก่อนนะ
อยู่กับผมพี่พี่
สองทุ่มสี่สิบห้านะสี่สิบสี่อ่ะ
ตอนนั้นสิบสิบนาทีที่แล้วปะไอ้นั่นน่ะศพผู้หญิงอะปะ
มีใครชวนตัวจะอุ้มไหมศพศพนี้ผมห่อสี่สิบสามนะพี่ประมาณสี่สิบสี่อ่ะสี่สิบสี่ สี่แปดไม่น่าไหวอ่ะ
เปิดบ้านให้หน่อยจ้า เออ
เข้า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 
จะไปเบิกรถไปดิย่าไปกูดิ
มีกาแฟกับสเปรย์ไหม
มีครับ
ห้าศูนย์เก้าครับห้าศูนย์เก้า
มึงน้อยพาวใช่ไหม
ของมีอยู่ในรถแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวเอาไว้รอ service เพื่อน
ช่วยเพื่อนหน่อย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 
พี่ไม่ชุบอะไรพี่ไม่ชุบอะไรพี่ไม่ชุบอ่ะ
เจนชุบพี่นาที
เขาตายยังเขาตายยังเขาตายยัง
เจนชุบพี่นาทีเจนชุบพี่นาที
โอเคโอเค
ชุบพี่พีชุบพี่พี
คุมประตูแทนคนนึงคุมประตูแทนคนนึง
โทษทีโทษทีพูดสถานเมื่อกี้ที่ที่สเปียร์เราอีโม ขอโทษเด้อนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
จะกดอะไรโทษที
มาเชแดงล้วน
ไม่เป็นไรคุณตำรวจช่วยหนูเยอะแล้ว
เติมน้ำมันไหมไอเบียร์เติมน้ำมันเปล่า เติมน้ำมันกันเปล่า
ขอโทษนะคะ คุณตำรวจขอโทษครับ ขอโทษนะคะ คุณตำรวจ
วันเราหรือเปล่าที่ไปอยู่ในน้ำอ่ะเราใช่ไหม
ใช่หนูเองหนูกลัวน้ำลึกครับ คุณตำรวจชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่ออะไรชื่อแบงค์
โอเคครับขอบคุณนะเมื่อวานที่ช่วยหนูอ่ะ
A few moments later.
เดี๋ยวขึ้นรถไปให้หน่อยดิ เนี่ยครบแล้ว ขึ้นบอกขึ้นเอยเอยเอาเบิกรถเบิกรถเบิกรถแรงแกมาหน่อย
บนรถแรงแกนะ
ใช่ใช่รถแรงแกอะ
เรียกคนที่คุยได้มายังมา
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับอ่าทั้งสองฝ่ายมีติดใจอะไรกันไหมครับ ไม่คงไม่มีนะครับ
เอลเล่ไม่มีครับเอลเล่ไม่มี
ทางพฤษภาครับ
พฤษภาไม่ไม่มีครับไม่มี
ครับผมแล้วทางเอเดจ่ายสินสงคราม
เออสินสงครามขอเวลาหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
เออผมผมต้องเอาเลยพี่โต
ไม่ผมผมไม่มีตอนเนี้ยผมพูดตรงๆเลย
ทีซีได้ไหมครับ
โอ้เต็มเต็มโควต้าแล้วครับกับทีซีถามทีซีได้เลย
ทางทางเอเดเขาเต็มโควต้าครับ
ตอนนี้ผมเยอะมาก
เอ่อทางเอเดลองกำหนดได้ไหมว่า
เดือนนึงได้ไหมครับเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องจ่ายของ เจ เค
เดือนนึงเลยเหรอนานไป
อันนี้ผมมีให้กู้นะครับ
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่แซฟ ผมจะจ่ายดอกไม่ไหวสิ
ผมมีเล่นต่อยาวเลยครับ
ไม่ตอนแรกตอนแรกผมเสนอเจ็ดล้านตอนแรกอ่ะมันก็พอแบบเกือบเกือบให้ได้แหละ แต่พอมันขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องขอเวลาสักหน่อยอ่ะเอ่อถ้าเกิดเจ็ดนี้ขอเวลาสักหนึ่งเดือนได้ไหมครับ มันหลายมันหลายทางจริงๆครับมันหลายทางจริงๆได้ไหมถ้าเกิดเจ็ดผมจ่ายให้ได้เลย
อืมสามอาทิตย์ได้ไหมอีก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 อาทิตย์หนึงก็เดือนหนึ่งแล้ว
สาม ได้ครับสามอาทิตย์ได้ครับสามอาทิตย์ได้
อ่าอีกสามอาทิตย์ก็อีกแปดนะใช่ไหม
อ่ะครับครับ
เพราะว่าสิบห้า
สามอาทิตย์นะ
ยอดไปไหนครับ
จ่ายก่อนเจ็ดแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่จ่ายอีกแปดครับ
ที่ยี่สิบสี่จ่ายอีกแปดใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ ก็
ครับขอโทษเช่นกันครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษถ้าถ้าบัฟอะไรรุนแรงไปขอโทษด้วยครับ
ครับเช่นกันครับขอโทษนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้าทางเอริสมาจ่ายแล้วเดี๋ยวทางทีซีจะโทรไปโทรไปแจ้งนะครับ
ได้ครับวันที่ยี่สิบสี่ครับ
ใช่
กูเหนื่อยอ่ะ
มีเอเลสใครอุ้มอะไรไปลงน้ำ
โอเคครับ
เห็นมีคนพูดอ่ะ